สวัสดีครับ แล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับทุกคนแล้ววันนี้ผมก็อยู่กับแซมบ้า88 จะมาเล่นเกม Buffalo Win นะ เป็นเกมใหม่ล่าสุดจากค่าย PG นะทุกคน จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ มาทุน 215 205,015 bet แรก 50 จัดไปเกมนี้เป็นเกมแนว Infinity Reel นะทุกคนมันจะเพิ่ม reel ไปเรื่อยๆครับ จัดไปถึงจะเพิ่มตัวคูณไปเรื่อยๆครับ ยิ่งช่องใหญ่ก็จะได้ตัวคูณเยอะนะ เพิ่ม bet เป็น100อุ้ย ยังไงดูเนี่ยมันจะเพิ่มครับโอ้โหซัดเข้าไป ซัดเข้าไป15ตัวว่ายังไง ว่ายังไง อุ้ย free spin ว่าไงครับ เข้าไหมแหมนี่แล้วคูณ3เข้าไปครับ รู้เรื่องครับ 1,350 บาทสบายใจไปกันต่อ อย่ารอช้านี่ มาอีกแล้วครับวัวจะเป็นวายนะทุกคน เกมนี้ จัดไปเน้นๆ ยังไงดี นี่มาอีกแล้วครับผม 1,260 สบายใจ ปั๊บเขาให้ยังนิ่ง ปั๊บเขาให้ ยังไงดี สงสัยเกมนี้ต้องแบบเข้าไวออกไวนะทุกคน เดี๋ยวต้องลองกดเทอร์โบดู เทอร์โบดูว่ามันจะเป็นยังไง นี่เจเข้ามาแล้วครับ โอ้โหซัดไป 11 อุ้ย 13 ตัวครับ สบายใจ แหม free spin มาอีกแล้ว ว่าไง โอ้โห free spin มาขั้นหน่อยหนึ่งแม่ทั้งหมด 390 สบายใจไปกันต่อครับ 10มาไหมแม่ ยังนิ่งอยู่ เสียวแวบ ว่าไงโอ้โหเสียวแวบอีกแล้วครับ ปั๊บโอ้โหจะบ้าจะบอจริงเชียวว่าไงอุ้ย อย่านิ่งสิลูกแม่ ยังไงดีแม่เกมนี้ แอบเหนียวนะแอบเหนียว แอบยากนิดนึงครับ หน้ามันน้อยหน้ามันน้อยนะเกมนี้ มันเลยแอบยากนิดนึงเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเกลือไม่เกลือครับกระทุน 205,000 บาทจะเกลือไหมมาดูไหนลองไป400ดูดิจะเป็นยังไง จะบ้าจะบอโอ้โห มาขอ free game bet สูงๆนี่จะมีมาไหมอุ้ยยังไง9 240ครับ ไปต่อ ยังไงดี ยังไงดีเอ้ยยังนิ่งอยู่ไปกันต่ออย่ารอช้าครับทุกคนมาดู ยังไง Infinity Reel แต่ปกติแล้วผมไม่ค่อยชอบเกมแนวนี้เท่าไหร่นะ จะไปชอบเกมแนวอื่นมากกว่า เกมนี้มันแอบยากอะแนวเนี้ย แนวนี้มันแอบแตกยากนิดนึงนี่ครับมาแล้ว ก้าวมาโอ้โห ประมาณ100 บาท จัดไป มาดู เกลือไม่เกลือมา โอเค คิวเข้ามาต่อหน่อย ไม่ต่ออีกแล้วคูณ3ไป420สบายใจ ไปต่อครับ ว่าไงเป็ด400เลย ยังไงดี โอ้โห จะบ้าจะบอจริงเขียวนะ โอเค สบายใจอย่างนี้ แหม มาก็มาครับเนี่ย 1,440 ครับ ไปต่อครับ ยังไงดี นี่ยังไงดี อุ้ยแหมคิวเลยไปอีกแล้ว ขอเน้นๆลด bet มา100แล้วเปิดเทอร์โบตามสูตรเข้าไวออกไวนะ จัดไปมาดู ปั๊บนี่มาแล้วเอว่าไงเอว่าไงนี่มาแล้วสบายใจได้ free spin ดอกนี้เอเข้ามาต่อโอ้โหเข้าไวออกไวของจริงครับ มาไหม สบายใจ720ครับมาไปต่อ ยังไงดี ยังไงดียังไงดียังไงดีเนี่ยเจมาอีกแล้วโอ้โหซัดไป11ตัว เจ11ตัวนะเมาแย่นะนี่มาอีก880ครับ ไปต่อนี่มาสบายใจครับอย่างนี้9ตัวเข้าไปแล้ว ว่าไงโอเคมาเข้ามาครับ11ตัวแล้วมาอีก2ตัว จัดไปมา เต็มข้อรอดเต็มแข้งมีต่อไหมมาสบายใจมา16ตัวโอ้โหก้อนโตอีกแล้ว ของจริง 9,600 บาทครับสบายใจครับ ม้ามา11ตัวเอ้ยม้ามา16ตัว แม่งมายิ่งกว่าเสือ11ตัวอีกเดี๋ยวก็เมากันแย่แม่จริงเขียวปะโถเอ้ย ไปกันต่อว่าไง ว่าไงก้าวเข้ามาแล้วปั๊บเข้าให้โอเคละเย่เน้นๆประมาณนี้ดีกว่าครับทุกคนยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์ฝากไว้ด้วยนะครับกับแซมบ้า88สำหรับวันนี้สวัสดีครับ